จริงๆเรื่องของเต่าบินผมเคยเล่าไปเมื่อ สองถึงสามร้อย ตอนก่อน แต่ตอนนั้นข้อมูลยังค่อนข้างน้อย และผมเองก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าเต่าแปลกๆชนิดนี้มีมากหรือน้อยแค่ไหน ซึ่งที่ผ่านมาผมเองก็ได้ไปเดินดูปลาในตลาดเจเจค่อนข้างบ่อย แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือมีเต่าบินขายอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ราคาก็ตกตัวละ หนึ่งถึงสามพัน บาท แต่ก็ยังตัวเล็ก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ สัตว์หายากอย่างเต่าบิน ที่ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ กลับมีอยู่มากมายในไทย แถมยังราคาแค่หลักพันบาทเอง เรื่องนี้ทำให้ผมคิดว่าในกรณีของสัตว์บางชนิด ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดและเติบโตเองในธรรมชาติ ไม่ช้าก็เร็วมันก็สูญพันธุ์อยู่ดี เพราะธรรมชาติไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ในทางกลับกัน หากนำสัตว์ป่าหายากมาเลี้ยงโดยมนุษย์ อย่างน้อยพวกมันก็จะไม่สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์ แต่ก็คงจะได้กับสัตว์บางชนิด ต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องราวของเต่าบินให้ฟังกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับเต่าบินคืออะไร หากดูจากชื่อสามัญภาษาไทยของเต่าชนิดนี้ ซึ่งมีอยู่สามชื่อคือ เต่าบิน เต่าจมูกหมู เต่า Flying River ซึ่งชื่อทั้งสามนี้ได้บ่งบอกลักษณะของเต่าเอาไว้อย่างชัดเจน นั่นเพราะเต่าชนิดนี้ว่ายน้ำได้เก่งจนเหมือนจะบินในน้ำ มันมีจมูกที่เหมือนหมู และมันก็เป็นเต่าที่อยู่ในแม่น้ำ เต่าบินเป็นเต่าที่มีขนาดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร และหนัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม จัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกเต่า เป็นเต่าเพียงชนิดเดียวในวงสกุลของมัน หากอ้างอิงจากซากดึกดำบรรพ์จะพบว่าเต่าในสกุลนี้อยู่มาตั้งแต่ยุคครีเทเชียหรือตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นหนึ่งในเต่าที่แปลกประหลาดที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เต่าบินเป็นเต่าน้ำจืดที่แตกต่างจากเต่าส่วนใหญ่ มันมีลักษณะหลายอย่างมารวมกัน มันมีกระดองที่ค่อนข้างคล้ายกับตะภาพน้ำ มีกระดองหลังที่ดูอ่อนนุ่มและแบนคล้ายกับตะภาพ แม้จริงๆจะไม่ได้นุ่มเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้แข็งเหมือนกับเต่า ส่วนสีของกระดองจะเป็นสีเทาจนถึงสีดำ ในวัยเด็กจะเป็นสีชมพู และจะค่อยๆเข้มขึ้นตามอายุ บริเวณขอบกระดองจะเป็นหยักเหมือนกับเต่า และท้องจะเป็นสีขาว หากมองลักษณะทางกายภาพมันก็เหมือนกับเต่าที่ดูน่าสงสัยชนิดหนึ่ง และหากดูที่ขาของเต่าบินก็จะแปลกๆหน่อย เพราะขาทั้งสี่ข้างจะเป็นแผ่นแบนจนกลายเป็นครีบ และแม้ว่าจะมีเล็บแต่เล็บก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เมื่อมันว่ายน้ำก็จะไม่เหมือนกับเต่าน้ำจืดชนิดอื่นๆเลย จริงๆแล้วมันเหมือนกับเต่าทะเลมากกว่า ที่ส่วนหัวของเต่าบินก็แปลกประหลาดเช่นกัน เพราะมันมีจมูกที่ยื่นยาวออกมางุ้มหักลงคล้ายกับจมูกหมู มันเป็นเต่าที่กินได้ทั้งพืชผักผลไม้ สัตว์ขนาดเล็กอย่างปลา กุ้ง หอย แมลง มันก็กิน ในเรื่องการผสมพันธุ์ของเต่าชนิดนี้ก็น่าสนใจมากเช่นกัน เต่าพวกนี้โตค่อนข้างช้า ตัวเมียต้องมีอายุ สิบแปด ปี ส่วนตัวผู้อายุ สิบหก ปีขึ้นไป จึงจะพร้อมผสมพันธุ์ โดยตัวเมียจะวางไข่ในช่วงฤดูแล้งที่ริมฝั่งแม่น้ำที่เป็นทราย เมื่อลูกเต่าโตเต็มที่ มันจะยังไม่ออกมาในทันที แต่จะอยู่ในไข่ในสภาพจำศีล มันจะรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม รอให้ไข่ถูกน้ำท่วม หรือรอให้มีสัญญาณว่าพายุใกล้เข้ามา ในช่วงเวลานี้เองที่ลูกเต่าจะออกจากไข่ หากจังหวะดี ลูกเต่าจะรอดชีวิตเป็นจำนวนมาก หากพลาด เช่น ดันออกมาตอนน้ำยังไม่ท่วมหรือแห้งจนเกินไป พวกมันอาจจะตายทั้งหมด เต่าบินเคยมีเพียงตัวเดียวในไทย เนื่องจากเต่าบินไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นของไทย และในอดีตก็หาได้ยากสุดๆ บันทึกที่เกี่ยวกับเต่าชนิดนี้จึงน้อยและดูธรรมดา แต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสองสอง ซึ่งเป็นช่วงที่เต่าบินมีประชากรตกต่ำถึงขีดสุด ในตอนนั้นเต่ามีราคาแพงมาก ว่ากันว่าทั่วโลกมีผู้ครอบครองอยู่เพียง ห้า ตัวใน ห้า ประเทศเท่านั้น และในประเทศไทยก็มีเพียงตัวเดียว ซึ่งเป็นของนาวาอากาศโทวิโรจน์นุชพันธ์ นักวิทยาสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชาวไทย มันเป็นเต่าบินตัวผู้ที่ถูกซื้อมาในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท อยากบอกว่าแพงมากนะครับ เพราะราคาทองในปีนั้นอยู่ที่บาทละ สามพันหกสิบสาม บาท ในตอนนั้นนาวาอากาศโทวิโรจน์ตั้งใจว่าจะหาเต่าตัวเมียมาผสมเพื่อขยายพันธุ์เต่าบินต่อไป แต่ด้วยความซวยดันมีคนแอบเข้ามาขโมยเต่าบินตัวนั้นไปต้มเป็นน้ำแกงไปซะก่อน เรื่องที่จะเพาะพันธุ์ในประเทศไทยจึงต้องจบลงแบบเศร้าๆ และหากถามผมว่าเต่าบินเริ่มมีมากในไทยเมื่อไหร่ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะข้อมูลของไทยมีแต่เรื่องพื้นๆ การอนุรักษ์เต่าบิน ถิ่นอาศัยเดิมของเต่าบินคือ นิวกินี และทางตอนเหนือของทวีปออสเตรเลีย ในแม่น้ำลำคลองหรือในทะเลสาบน้ำจืดที่มีความลึกไม่มากนัก แต่มีเรื่องที่น่าสนใจของเต่าบินคือ ในช่วงระหว่างปี พ.ศ. สองห้าสองสี่ ถึง สองห้าห้าสี่ มันเป็นเต่าที่ได้รับการคุ้มครองโดยประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่ประชากรในธรรมชาติของพวกมันอยู่ในจุดต่ำสุด แต่ถึงอย่างนั้นก็มีการลักลอบนำเข้าเต่าบินเป็นจำนวนมาก และมันก็ถูกจับโดยเจ้าหน้าที่รัฐเป็นจำนวนมากเช่นกัน เต่าบินที่ถูกยึดมาได้ไม่ได้ถูกนำไปทำลาย แต่ถูกนำไปปล่อยลงในแม่น้ำวาเนีย จังหวัดปาปัวในประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็มีเต่าบินนับหมื่นตัวถูกปล่อยลงในแม่น้ำโอตาคาวาในอุทยานแห่งชาติของประเทศอินโดนีเซีย ด้วยเหตุนี้เต่าบินที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์เลยมีมากเป็นพิเศษในประเทศอินโดนีเซีย แล้วมันก็กลายเป็นเป้าหมายของผู้ลักลอบค้าสัตว์มากมาย ซึ่งในช่วงปี พ.ศ. สองห้าห้าหก ถึง สองห้าหกสาม ก็มีบันทึกการจับกุมถึง ยี่สิบหก ครั้ง และเต่าบินที่ยึดมาได้ก็มีทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว และที่จับในประเทศอื่นๆอีกหลายหมื่นตัว นี่ยังไม่นับที่จับไม่ได้อีกมากมาย และนี่ก็แสดงให้เห็นว่าประชากรเต่าบินในอินโดนีเซียเจริญเติบโตขึ้นอย่างมาก แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากการเพาะในฟาร์ม การเลี้ยงเต่าบินในประเทศไทย หากเป็นแหล่งข้อมูลในต่างประเทศจะระบุเอาไว้ว่าในธรรมชาติเต่าบินไม่ใช่เต่าที่อาศัยอยู่ในน้ำโดยสมบูรณ์ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับพฤติกรรมในธรรมชาติของพวกมันน้อยมาก แต่ความก้าวร้าวของเต่าชนิดนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันดี แต่หลังจากที่มีการเลี้ยงในประเทศไทยมากขึ้นก็มีผู้เลี้ยงหลายคนบอกว่ามันเป็นเต่าที่เลี้ยงได้ง่าย เชื่อง และไม่ถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้เลี้ยง แต่ก็ยังก้าวร้าวกับพวกเดียวกันอยู่ โดยเฉพาะกับเต่าที่มีขนาดเล็กกว่า หรือแม้แต่ตัวที่มาที่หลัง หากอ่อนแอจะถูกไล่กัดจนบาดเจ็บ จึงควรมีเต่าบินในบ่อเพียงตัวเดียว สำหรับสถานที่เลี้ยงก็สามารถเลี้ยงไว้ในตู้ อ่าง หรือในบ่อปลาขนาดใหญ่ ควรมีระบบกรองน้ำที่ดี หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่เสมอ หากคุณภาพน้ำไม่ดีจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ง่าย แล้วหากถามว่าเต่าบินเลี้ยงร่วมกับปลาได้หรือไม่ คำตอบคือได้ แต่ต้องเป็นปลาที่ตัวใหญ่สักหน่อย หรือไม่ก็ต้องว่ายน้ำเร็วพอที่จะหนีเต่าบินได้ และถึงแม้ปลาจะตัวใหญ่ หากป่วยก็อาจจะโดนเต่าบินโจมตีได้เช่นกันส่วนอาหารของเต่าบินก็จะเป็นพวกอาหารปลาสำเร็จรูป ผักบุ้ง ผักกาด กุ้งฝอยหรือเนื้อกุ้ง ในช่วงแรกๆของการเลี้ยง เต่าอาจจะไม่เชื่อง แต่หากเลี้ยงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะว่ายตามมาขออาหารจากมือได้เลยทีเดียว และอย่างที่บอกเอาไว้ในตอนแรกว่า ในไทยตอนนี้มีเต่าบินขายในราคาที่ไม่แพงนัก โดยหากเป็นสีปกติก็จะแค่หลักพันต้นๆ ในเรื่องการเพาะพันธุ์ในไทยผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามีใครทำสำเร็จได้หรือยัง แต่เต่าบินส่วนใหญ่ที่ขายในไทยก็มาจากอินโดนีเซียสุดท้ายแม้เต่าบินจะพบได้มากมายในตลาดสัตว์เลี้ยงของไทย แต่สถานะของเต่าบินในตอนนี้ก็คือใกล้สูญพันธุ์ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเต่าบินที่เคยมีหนึ่งตัวในไทยกลายเป็นนับหมื่นตัวได้อย่างไร สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย